ทุกคน ตอนนี้แม่น้องปุ้มปุ้มก็จะต้มยำกบนะคะ ทุกคน ได้กบมาจาก
อันนี้ด้วย
ไอ้ที่หว่านแหเมื่อกี้
20
สามตัว แล้วก็มาจับเพิ่มอีกสองตัว
ใส่จาน
จับเพิ่มในคอกอีกสองตัวเป็นห้าตัว ตอนนี้เราจะต้มยำ ส่วนปลา ปลาเราก็จะเอาปลาหมอใส่นะ ปลาหมอ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาขะแยงที่เราหว่านแหมาได้เมื่อกี้
เกลือด้วย มันไปตำเลย
แล้วก็กบได้สามตัวนะคะ นี่ ปลาหมอก็ตัวใหญ่อยู่นะ ปลาหมอ ปลาขะแยงนะ ปลาขะแยง เห็นบ่ ปลาขะแยงนะ ปลาซิวก็อ้วนอ้วนอวบอวบๆ นะ อันนี้คือปลาขะแยง นี่ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราได้กับข้าวมาแล้วเนี่ย อันนี้คือกบสามตัว สามตัว โอ้ย อันนี้เราได้กบสามตัวนะคะ ทุกคน สามตัว แล้วก็เราจับเพิ่มอีกสองตัว ก็เป็นห้านะคะ เดี๋ยวเราจะต้มยำกัน เดี๋ยวรอดูตอนต้มยำนะคะ ทุกคน นี่ทุกคน กำลังน้ำจะเดือดแล้วนะคะ
ไปไฟอีกหน่อยไหม
ตอนนี้กำลังเดือดแล้วนะคะ ทุกคน กำลังเดือด
กุ้งไข่อยู่ในตู้เย็น
นี่ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ทุกคน รอให้น้ำเดือดก่อน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เครื่องอะไรเตรียมครบหมดแล้ว เหลือแต่น้ำเดือด กบปลาเราล้างครบเรียบร้อยแล้วกับข้าววันนี้ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ได้กิน
ข้าวกล่องตรงนั้น 25 บาทอะ
พริกเสร็จยังพริก ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะ
โอ้ย ก็ยกให้พี่รอยกให้รู้
น้ำเดือดแล้ว นี่ทุกคน น้ำเดือดแล้ว รอพริก รอลูกสาวตำอยู่ เขาตำเอื่อยเอื่อยเอื่อย ไม่รู้จะได้กินตอน <laughs> ตอนนี้เราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกที่ต้ม เขาบอกว่าเอาน้ำใส่ครกแล้วก็คนคนคนใช่ไหม เขาบอกว่าจะแซ่บ เดี๋ยวเทน้ำ นี่ ทีนี้เราก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ทีนี้ ก็รอทีนี้ แซ่บเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้สิเฮ็ดให้แซ่บๆ โอ้ รองทงรองเท้าก็มาเกะกะเนาะ แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็จะใส่กบนะคะ ทีนี้เราก็สิใส่กบเด้อทุกคน ตอนนี้เราเอากบใส่แล้วนะคะ ตอนนี้เราต้มแบบเป็นตัวเลยนะทุกคน ต้มแบบตัวเลย เราจะไม่สับนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาหมอใส่ เดี๋ยวต้มกบก่อน ให้กบไอ้นี่ก่อน แล้วค่อยใส่ปลาหมอเนาะ ปลาหมอกับปลาขะแยง อันเล็กๆ เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มจะเอาไว้หมกพรุ่งนี้ แซ่บทุกคน แซ่บๆ นำกัน กับข้าว กับข้าว กับข้าวยามแลง กินนำแม่น้องปุ้มปุ้มเด้อ พุ้นน่ะ รอให้น้ำเดือดก่อน จักหน่อยหนึ่ง น้ำยังไม่เดือด เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็เราค่อยใส่ปลาทีหลัง ให้น้ำเดือดได้ที่ก่อน เดือดได้ที่แล้วค่ะ พุ้นน่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเครื่องปรุงมาไว้ก่อน เอาเครื่องปรุงก่อนนะทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน ยำแลง ยำแลง เดี๋ยวเฮาสิใส่มะขาม มะขามมีหน่อยหนึ่ง คุณ สิเปรี้ยวบุ ถ้าบ่เปรี้ยวเดี๋ยวเฮาสิใส่อันนั้นเด้อ น้ำอีหยัง น้ำมะนาว เพราะมะขามซื้อมาเหลือส่ำนี่ ตอนนี้เฮาก็สิปรุงแล้วเด้อ ขาดบ่ได้เลย น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเฮาก็สิใส่หมดเลยล่ะ มันเหลือน้อยส่ำนี่ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันเด้อ ยำแลง ยำแลง แซ่บนำกันนะคะ เฮาสิใส่อันนี้นำ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ให้มันหอมหอม ให้มันหอมหอมเด้อ เฮาก็สิใส่อายิโนะโมะโตะ โอ้ บักหลายเลยบัดทีนี้ เดี๋ยวเฮาไปเอาอันนั้นก่อน เฮาสิใส่รสดีเด้อทุกคน รสดี รสดี ใส่ไปเลย ใส่หลายๆ นะ อ่ะ พอ รสดีเฮา เฮาก็สิคนเด้อ บัดทีนี้เฮาก็สิคนเด้ อ่ะ อุ้ย หอม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว ถ้าบ่เปรี้ยวนะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ไอ้นั่น ใส่น้ำมะขาม อู้ เดี๋ยวเฮาขอชิมก่อนเด้อแป๊บนึง ถ้าสิขาดเค็มไปจักหน่อยนึง ใส่บ่ เพิ่มน้ำปลานิดนึง พอ แล้วเฮาเฮ็ดเอง เดี๋ยวเฮาสิกินบ่ได้เด้ <laughs> เค็มแล้วเฮากินบ่ได้เด้ เฮาบ่มักกินเค็ม ป๊าด ทุกคน หอมแฮง ใส่ข้าวคั่ว หอม หอมห่วยห่วย ไผบ่มีกับข้าวมาเอาเด้อทุกคนเด้อ มาเอากับแม่น้องปุ้มปุ้มเด้อ อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่ผักเด้บัดทีนี้ เหลือแต่ใส่ผักค่ะ อุ้ย เบิ่ง กบนากับกบเลี้ยงเนาะ ใส่นำกันโลด แซ่บคักปานหยัง สุดยอด สุดยอดทุกคนเอ้ย เดี๋ยวทาจักหน่อยนึง เดี๋ยวก็สิใส่ผักก็สิเอาออกแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่ผักแล้วเด้อทุกคน ดนแล้ว ตอนนี้ตัดภาพมาตรงที่เราจะใส่ผักเลยนะคะ ตัดภาพมาตรงเฮาใส่ผักเลยเนาะทุกคนเนาะ คุณ หอมเป็น หอมปานอีหยังคุณน่ะ อู้ แซ่บคัก แซ่บคัก มื้อนี้ กบนากับกบบ้านใส่นำกัน เป็นจังได๋บัดทีนี้ คุณ อุ้ย หอม หอมห่วยๆ มากิน มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บคัก แซ่บหลาย โอ้ ที่ ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่น้องปุ้มปุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ารับชม ถ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ช่องแม่น้องปุ้มปุ้ม Channel สวัสดีค่ะ กับข้าวมื้อนี้ ต้มกบ เป็นโตเป็นโตเลย พี่ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ